สวัสดีครับท่านสมาชิก ไป quest หลักกันต่อเลย เปิดมา quest หลักนะจ๊ะ เอาตามมา คนน้อย คนน้อย ถ้าใครอยากมีผู้ติดตามนะครับ ก็ไม่ต้องทำ quest นะครับ <laughs> อันนี้เดินตามตลอดเลยนะครับ มันมีหลาย หลายเนื้อเรื่องแล้ว แต่ว่าไม่ทำก็ไม่ได้เนาะ เกมก็ไม่ดำเนินต่อนะ เออ เดี๋ยวก็จากกันแล้ว ทำ quest เสร็จ quest ใน quest หนึ่งนี่แหละ โอ้ย ไอ้กราฟบกเนี่ย ไอ้หน้าโหลดเนี่ย สุ่มหายากมากจริงๆเลย กว่าจะเจอแต่ละครั้งนะครับ เฮ้ย เหี้ย เอ็กซ์ไฟเออร์ ไอ้ช่วงกูดิ เหี้ย อุ้ย หนีเร็ว หนีเร็ว เออ พลังขั้นสุดยอด เกือบตายเหี้ย เฮ้ย หมาไม่เห่าแล้วออกจากห้องเนี่ย มอบให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง น้องสาว ยังใจเย็นดิเหี้ย โห มาไม่หยุดเลย เกือบตายกูเหี้ย ปล่อย monster มาไม่ยั้งเลย เฮ้ย บีบแตรกับใคร เด็กที่ไหนมาร้องไห้ โอ้ เป็นอะไรกับกูเนี่ย กูทำคลิปทีมันต้องมีเรื่องตลอดเลย ไปไหนต่อครับเนี่ย อ๋อ คุยกับไอ้นั่นเสร็จไอ้นี่ต่อ อ่านเอาเองนะ อ่านเอาเองเลย ผมไม่อ่านนะ ปกติก็ไม่อ่านนะ ไปไหนต่อวะไอ้เวน มีส้นตีนไหมเนี่ย จะมีอะไรขวางทางไหมเนี่ย อย่านะมึง อย่านะ เฮ้ย ไม่มีอะไรขวางทางว่ะ เฮ้ย ไม่มีตัวอะไรเจ๋ง เฮ้ย มีแล้วมันมีแล้ว มีแล้วหลายตัวด้วย ตามกูมา อย่าตามกูมาไปไหนก็ไปเหี้ย เฮ้ย วิ่งตามหาพ่อ กูไม่ได้รักมึงนะ กูเกลียดพวกมึงนะ เข้าใจไหม เหี้ย โอ้โห โอ้ย ควายเอ้ย สาดหมาวิ่งใหม่หมดเลย มันชอบทำอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นที่อะไร โอ้ เบื่อ วิ่งใหม่ไกลเลยใช่ไหม กู teleport ไม่ได้ด้วย เป็นการจู๊กที่เสี่ยงตายมาก โอ้ยากกว่าคุณผู้ชม แม่ง คือมันยิงธนูเข้าใจไหม ยิงธนูแล้วมันยิงแรงด้วยอ่ะ เน็ตกูปิงสามร้อยไอ้เหี้ย พฤติกรรมที่ผิดปกติ ข้างหน้าเหมือนมีเสียงประหลาด เสียงอะไรมึงก็ไม่นำทางให้กู เอ็กซ์ลิส คานิเวล สวยครับ สวยครับ เกือบตาย เนี่ยต้องไปไหนต่อวะ มึงอย่าเดินมั่วเลยไหม เออใจเย็นๆ ตรงนี้ต้องระวังเว้ย อย่าเดินมั่วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเละ ไปลูกไปลูก สวย โอ้ย เกือบตายยึดเป็ด <laughs> โอ้ เสี่ยงตายยังวะ เกมนี้ อย่าตามกูมาไอ้เหี้ย ไปไหนก็ไป สัตว์ เอ็กซ์ลิส นี่ เอ็กซ์ลิส คานิบอล สวย มีอะไรไหมแถวนี้ ระวังนะ เดินแม่งกลางดงเลย เดี๋ยวก็โดนหรอกไอ้เหี้ย ว่าแล้ว ไอ้เหี้ย เอ็กซ์ลิส เอ็กซ์ลิส เอ็กซิส เอ็กซิส นั่นนะฮะ สวย อีกช็อตหนึ่ง อีกช็อตหนึ่งนะฮะ สวย จะได้แดกกูหรอก เย็ดเป็ด โอ้ เสียงตายยิบหายเลย โอ้โห ไม่กูฆ่าอะไรกันเนี่ย คานิวัล สวยครับ ไม่ทำอะไร มันมีอะไรเหรอตรงเนี้ย ไม่ใช่ตรงนี้แต่เป็นตรงนู้น คานิวัล คานิวัล ย่า นี่ สัตว์ เสือก สอบเสือกนะมึง เหี้ย คานิวัล ไม่ตายอีก คานิวัล สวยครับ คานิวัล สวยครับ พอออกมาแล้ว วิ่งเร็ว ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีกนะ ชอบใช่ไหมล่ะ ยังมีอีกนะจ๊ะ เออ อะไรอะไร อะไรของแม่งวะเนี่ย สัตว์ เฮ้ย มึงเป็นใครอ่ะ เอา คราวนี้พวกเดียวกันเหรอ อารมณ์ไหนอะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย เซลฟี่กันหน่อย แจ๊ะ เพอร์เฟกต์ เฮ้ย ไอ้ตัวข้างหลังเสือกเหี้ยอะไรล่ะ รับ ขอบคุณครับ กรอกยา อร่อยไหม สัตว์ เอาไปแดก กรอกยาแล้วมันจะตาย เผ่าแห่งความมืดไม่มีวันล่มสลาย นี่คือเผ่าแห่งความมืดเหรอ ไปไหนอีกคราวเนี้ย โอ้ ไปไกลเลย แล้วก็มีตีนนำทาง สัตว์ มึงก็เดินเข้าไปหาดงตีนเนาะไอ้เหี้ย มึงเดิน ไม่เดินเข้าไปหาดงตีนสักครั้งได้ไหม มึงก็โค้งดีๆหน่อย โค้งทางนี้เหี้ย เออ โค้งตรงไหนก็ได้ที่มันไม่โดน monster อะ ในป่าในดง อือหือ กูว่าแล้ว ในป่าในดง ดงตีนน่ะ เพียบเลย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ แค่เดินผ่านเฉยๆ เฮ้ย เหี้ย จะเสือก อย่าเสือกดิ คานิบาล สวย มึงดักทุกมุมเลยพวกนี้ ระวังระวัง มีมันมีมันมี สวย ในน้ำไม่น่ามีอะไรมั้ง ใช่ไหม ไม่มีไอเคเนาะ <laughs> ไอเคไม่มีเนาะ ชนเผ่ามายา ข้ามาหาแล้ว กระตุกหาพ่องกูตกใจหมด โอ้ย ชนเผ่ามายา เข้ามาแล้ว นึกว่าชนเผ่าพระอาทิตย์วะ เฮ้ย <laughs> จบแล้วนะ ลาก่อนนะชนเผ่าแห่งความมืด ข้าข้าสนุกมากเลย ที่ได้สู้กับพวกเจ้า แค่นี้จริงๆครับ ดีแล้วที่มันตีแรง คือมันตีเราสามสี่ทีเราตายก็ใช่ไหมคุณผู้ชม จะไปยืนให้มันตีก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ผมก็ต้องรีบจบหน่อยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆกับเรื่องนี้ เหมือนกับไอ้พวกเนี้ย ตีกูตายแล้ว วิน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ สัตว์เอ้ย มึงก็ไม่อ่อนข้อกูเลยเนาะเหี้ย โอเค มาใกล้ๆเลย จบ เป็นไงข้าชนะไอ้พลังแห่งความมืดได้แล้วนะ สุดจัดเลยนะ เอาแล้วก็กลับบ้านเหรอ คานิวัล มึงอย่าพากูเดินขะผ่าน monster อะไรไปวะ <coughs> เฮ้ย อะไร อะไร ไม่ว่าอย่ามาเดินตามกูทำไมเหี้ย มาทำร้ายกูนี่เอง กูเบื่อ monster ละ ไปเถอะ วิ่งผ่านตรงตีนเหรอ <laughs> กลับเข้าปราสาทสักที แล้วอีนั่นไปไหนแล้ววะ อีนั่นน่ะ ที่มันเดินวิ่งผ่านเราน่ะ ไม่รอกันเลยอ่ะ เออ ไม่ยอมเป็นสัตว์เลี้ยงเลยเว้ย ประเด็น กระดูกลั่น เลิกไปหา monster สักครู่ได้ไหม เออ คุยกันได้ คุยแบบคุยแบบธรรมดาบ้าง เพิ่งฆ่าบอสใหญ่ไปนะครับ อืม อยู่แบบสงบเสงี่ยมกันแล้วกันเนาะช่วงนี้ ไปไหนอีกเนี่ย ประวัติ ประวัติที่ถูกปิดบัง ว้าว ประวัติเหรอ ประวัติอะไรเอ่ย มีประวัติที่ถูกปิดบังนี่เหรอจ๊ะ คิดว่าผมจะอ่านไหม ผมไม่อ่านนะ โอเคนะครับ เจ๊ ไป อ่านประวัติเสร็จแล้ว แล้วกลับไปหาอีเจ๊อีกเหรอ <laughs> จีจีกูปนกันโกก็คือเต ตามาตา อืม quest งอกรัวๆเลยเว้ย quest งอกรัวๆ เนื่องจากแอปอัพเลเวลเยอะไปหน่อย มึงอย่าบอกนะว่ามึงไป มึงไปที่นี่อีกแล้ว <laughs> สัส เป็นที่อะไรกับตรงนี้เนี่ย เอาไม่เอาอยากไปเลย ดินแดนพิศวงป่าช้า ไม่เป็นที่เดิมจริงหรือเปล่า ที่ใหม่ไหมอ่ะ อาจจะเป็นที่ใหม่ก็ได้ กูคิดเอง ที่ใหม่ไหม โอ้ ที่ใหม่ โอเค เจ้าฟีน่าเป็นคนให้ quest คนต่อไป เฮ้ยมี monster ไหม ใจเย็นใจเย็นมี monster เฮียระวังระวังเอาเฮีย เดินผ่านแบบลูกผู้ชาย เป็นไงล่ะมึง ไม่ได้แดกกูหรอกน้อง เผ่าพันธุ์โบราณ เอา เมื่อ ปลดปล่อยวายุตี เรียบร้อย นี่เจ้า
Raise your head and live, or lower your head and die.
โอ้มีเสียงพากย์ด้วย เผ่าพันธุ์โบราณ ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะเฮีย สัตว์ประหลาดไททัน บิ๊ก บิ๊กป่าช้า เออ หันตามกูด้วย ไปก่อนนะ อวอลอส ไปไหนอะ โอ้เข้าไปในป่าลึกเลยเว้ย ไม่ไม่ใช่ในป่าดิ มันหมู่บ้านเลย เดินผ่าน monster เลย <laughs> สุดจัดเลย เอาไป เดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนแป๊บนึง โอเคคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันมันไม่จบง่ายๆว่ะพอก่อนคลิปคลิป คลิปยาวแล้ว ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ